สวัสดีทุกท่าน มา ตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้องเอ้ย เร่งมือก่อน ท่าน เออ เร่งมือก่อนพี่น้องเอ้ย มืดแล้วมืดแล้ว ยังต่อกับดักกุ้งยังไม่ถึงอันถึงครึ่งทางเลย ล้มอีกแล้ว ไปทุกท่าน ตรงนี้แล้วมาตรงนี้ทีนี้ ตรงนี้ วันนี้เอามาเยอะนะท่านต้องต่อกันแบบทีๆเลยนะ ขึ้นยังไง ขึ้นยังไงอึ๊บอ่ะ ไป ใส่ตรงนี้อีกหนึ่งตัว ตรงนี้ทุกท่าน เอามาหลายตัววันนี้ ต้องใส่กันแบบทีๆ ใกล้ๆกันหน่อย โอ้ จริงๆเราเอามองมาใส่ตรงนี้ก็ได้เนาะท่าน ไม่น่าไปใส่ตรงนั้นเลย ใส่ไปแล้วก็ใส่ เหลืออีก ห้าตัว ทุกท่าน เหลืออีกห้าตัว ยัดเยียดใส่กันตรงนี้แหละ โชคดีเอาไฟสองกบมาด้วยเนี่ย ว่าแล้วมันต้องค่ำ เฮ้อ อืม หัวหารทำไมออกหมด เก็บเก็บเก็บ เก็บหัวหารคืน ออกทางไหนวะนี่ เก็บก่อนเก็บก่อน อืม อืม ไป ทุกท่าน ค่ำมืดพี่น้องเอ้ย ตรงนี้อีกสักหนึ่งตัว ไป อืม มีใครใส่มองตรงนี้ทุกท่านนี่ มีมองใส่ไปโน่นเนาะ เขาได้ปลาเนี่ยนี่เขาถึงได้ใส่มองตรงนี้ประจำนี่ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน มองเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาใส่ตรงนี้ เหลืออีก สองตัวเรา เช็คดูระดับน้ำก่อนทุกท่าน เฮ้ย น้ำไม่ลึกมากเท่าไหร่เว้ย ใส่มองได้อยู่ ทุกท่าน เดินใส่มองโอเคอยู่นี่ น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ อ่า เดินมาใส่มองโอเคเลยนี่ อ่าเจ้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 า พรุ่งนี้พรุ่งนี้ เดี๋ยวมาใส่มองตรงนี้ อ่า โอ้เช็คดู ระดับน้ำแล้ว ผ่านผ่านทุกท่าน พรุ่งนี้เอามองมาใส่ วันนี้ผิดพลาดแล้วเอาไปใส่ตรงนั้นแล้ว ตรงนี้น้ำตื้นนี่ น้ำไม่ลึก ใช้ได้อยู่ เออตอนนี้หนาวมากเลย เฮ้ย วันนี้พระจันทร์เต็มดวงเลย ไป ใส่ตรงนู้นทุกท่าน นี่ใส่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อืม เลขตัวสุดท้าย ไปใส่ตรงไหนแล้วเนาะบัดนี้ ตัวสุดท้ายเนี่ย อืม อืม มับเข้าให้ เรียบร้อย ท่าน ไป เหลือตัวสุดท้าย พี่น้อย ตัวสุดท้ายใส่ตรงไหนดี มืดแล้วเฮ้ย มองไม่เห็นอะไรแล้ว เอาตรงโน้นโล่งๆหน่อย เออ นี่ท่านเอาตรงนี้เอาตรงนี้ อ่าตรงนี้ ตัวสุดท้าย เล่นเยอะเลยวันนี้สิบสี่ตัวเลย พี่น้องเลย โอ้ โอ้ จุ่มลงน้ำเลย โชคดีไม่พ้น รองเท้าบูท ยังไหว ใส่แบบลอยฟ้าหนึ่งตัว โอเคไป จบภารกิจ ขึ้นได้หรือเปล่านี่ ไปทุกท่าน ครบ ไปกลับ ฝากไว้เท่านี้ครับผม กลับไปก็รีบอาบน้ำนอนเลย อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ใช่นอน เออ เพราะตอนนี้ตัวเปียก มันหนาวดีครับผม